เขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งนะคะเขตหนึ่งถึงเขตสี่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสองวันคือวันที่หนึ่งวันที่สองวงเดียวในโลกและระบำศรีวิชัยนี้เป็นรายการแสดงของวันที่หนึ่งนะคะวิทยานะคะการแสดงวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางระบำศรีวิชัยจุดศูนย์ศูนย์นเป็นโรงเรียนหนองนาคำนะครูที่ประสานงานแล้วก็ วิทยากร อสุนีณอยุธยาและก็นางยุรีพรคำสุคมเป็นเชียงบางและนางสาวกัญจนาพงศ์พิษณุอันนี้ก็เป็นศึกษานิเทศบาลระดาลำจีนอุดรวิทยาระดับนะคะแล้วก็ชุดเอกลักษณ์ไทยอุดรคริสเตียนระดับประถมเป็นคุณากรระดับอนุบาลนะคะ พนมวันทา
ประมาณสองสามชั่วโมงครึ่งนะครับต่อวันเนี่ยการแสดงถึงวันหนึ่งสี่โรงห้าโรงเนี่ย เราบริหารจัดการเวลากันทันนะ
ทัน
ทันไหม
ทันค่ะ
ใน
หนึ่งปัญหาแรกคือ เรา พอเปลี่ยนวงทีบางทีครึ่งชั่วโมง แล้วตรงครึ่งชั่วโมงที่เปลี่ยนวงที่สองมาเนี่ยทางวัฒนธรรมจะดูแลน่าจะไปพิจารณาในประเด็นนี้ว่าบางครั้งเราใช้เด็กน้อยเกินไป อนุบาลมากเกินไป
เปลี่ยนวงเปลี่ยนอะไรก็ไปนะครับแล้วก็การตั้งเครื่องตั้งอะไรเนี่ยมันควรจะทำทางไก่เชิญนะ
เรียนท่านผู้เข้าร่วมประชุม สิ่งที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็คือถ้าว่า คงจะต้องไป grouping คือเพราะถ้าไม่งั้นก็คงจะเป็นเหมือนที่ท่านประธานและท่านจังหวัดท่านที่ข้าพเจ้าก็ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว เข้าใจว่ากลุ่มการแสดงเนี่ย ทุกคนก็พร้อมที่